ครับ
เจริญพรสาธุ เป็นยังไง
โอ้เลขมาหลายทางหลากหลายเหลือเกินปูเหลือเกินครับปูตอนนี้มึนคักแล้วตอนนี้
เอาบ่แม่นบุญพารวยเมาเลขแล้วบ่
เมาแล้วปูเมาแล้ว
<laughs> นี่แหละนั่งอยู่ข้างกันนี่แหละ
โอ้มาพากันมาวุ่นกับเลขเนาะโอ้ฝากขนาด
โอ้ยคักอีหลีเด้อนี่ปู จักสิว่าแนวใด
โอ้
อืม
วางเงินเขาอัน ญาติโยมเขาก็โทรมาเอา เลขนั่นอยู่ว่างั้น
ครับผม
อืม
เป็นจังไดแน่ล่ะปู
ป๊า ดว่า แต่ลูกหลานแถวๆใกล้ๆลำไปมากนี่แหละ
อ
ครับผมื
ม
เขาโทรมาเอาเลข
ครับ มานี่โอ้งวดว่างหันนี่เนาะ32แตกเป็นส่วนเลขพิเศษเนาะของปูเนาะครับเนาะ
อ่า
บาทนี้ช่วงต้นงวดครับการนำเสนอแนวทางของปูไปแล้ว นะครับก็มี เลขทั้งหมด6หางแล้วก็เลขพิเศษอีก2หางครับเลข3ตัวปูจับให้4หาง
งาน
ครับ
แม่น
บาทนี้มีหยังเปลี่ยนแปลงบ่ครับปู
ที่ ไปเน้นให้อัน861เลยเนาะแม่นบ่
ปูเน้น2ตัวให้ครับแต่ว่า3ตัวปูยังบ่ทันเน้นครับ
แม่นบ่ อันนั้นเน้นให้97แม่นบ่กับ63แม่นบ่
แม่นครับ2ตัวปูเน้นมากคือ63กับ97ครับ
97กับ63เน้นให้ <coughs> บาดนี้ที่มีเลขกันปริศนาให้เด้อ
โอ้มีปริศนาพร้อม
เลขปริศนาบอกครับปู
รู้จักบ่ปริศนาตีเป็นบ่
โอ้ย
เอาล่องเบิงปูล่องเบิง
เอาง่ายง่าย
บ่
ครับผม
ปริศนาอนุบาลบ่ครับปู
ปริศนาง่ายง่ายตีง่ายก็สิตีง่ายอยู่ดอก
ครับ ครับผม
ครับผมล่องนู้นล่ะปู
22ข้อง14เนี่ย
หีบ12คล้อง10คล้อง14
12กับ14ซะแล้วปูเว้ย
22ข้อง14
มันกะมีเลข2หางเป็นตัวละปู12กับ14ได้หรอครับ
นั่นล่ะมันเขียน ตัวฮีดเด้ตัวฮีดเด้
ตัวฮีดหา
ฮีด
อ๋
ฮีดหกเนาะปูเนาะ
12 ข้อง 14
อ ตัวหีบน้ำเนาะครับปู
ฮีด12ข้อง14 FC มันตีถืออยู่ดอก FC มันตีได้อยู่ดอก
ครับ ก็คือเอาเป็นปริศนาไว้นำบ่ครับปู่เอา ลงเป็นปริศนาไว้เลยมันบ่ครับ
นี่12กับ14มันก็เข้าอยู่ในเลขปูนั่นล่ะ
ครับผม อืมอยู่ครับมีเลขคู่หนึ่งอยู่ครับ
มันอยู่ในเลขพิเศษปูนี่แหละ
ครับผม อ๋อ มานี่ปู่ครับไอในส่วนของเลข โค้งแรกหรือว่าช่วงตองวดที่ปล่อยออกมายังคงเดิมบ่ครับ
คงเดิมมันนั่นคงเดิม
ยังคงเดิม
อันนั้น ลูกหลานโทรมาจะเอาชุดนั่นละให้หกหาง
ครับ หกหางเนาะ
นี่เนี่ยมัน97กับอัน ก็63 กับ81อ่ะ18นั่นแหละ
ครับ ครับผม
ที่เน้นให้มันไป
อ๋อตัวเน้นเพิ่ม18อีกตัวหนึ่งมันบ่ครับปู่
งาน
เน้นที่18 ด้วย
ตัวเน้นเนี่ย ที่อาตมาเน้นให้ลูกหลานแถวอำเภอนี่นะที่เขาโทรมาที่ตาม
อ๋อ ครับ
ไอ้แล้วไปหลายงวดแล้วเขาก็ได้เรื่อยอยู่ด้วยล่ะเขาก็ มาส่งน้ำแข็งเขามาส่งน้ำแข็งอยู่วัดนะก็เลยให้ลูกหลานนี่แหละ
ครับผม
งวดต่อกัน17นี่ก็บอกมัน บอกว่ามึงซื้อรถว่ากันดอก17
อืม
งวด 17มึงก็ซื้อรถว่ากันดอกตัวเดียวนั่นละว่ากันลงหน้าให้
ครับผม
ให้มึงจับให้มึงได้เงินมาเนาะ มันก็ได้อยู่200มันซื้อ200มันบ่ซื้อหลายพวก
ครับผม
ว่า32มันนึงมันซื้อ10 บาทเนี่ยบอกมัน บอกโอ้ยหลวงหน้าซื้อบ่ได้หลวงหน้าซื้อกันซื้อละ FC หลวงหน้าซื้อบ่ได้บอกมันนะ
ครับผม
บอกมันตัวเดียวนี่ งวดที่แล้ว
บอก32ตัวเดียววะที
บอกมันตัวเดียวไอ้นี่ก็บอกมันตัวเดียวมันก็ไปซื้อ10
ครับ
บาทนี่โอ้ยกูว่า
เอาก็ยังให้อยู่ตัวปูเพิ่นก็ได้อยู่เนาะ
โอ้ย10 บาทนี่น้องมันมีได้จักบาท10 บาทเป็นเลขสองตัวมันก็ได้แค่700อัน
เท่านั้นแหล้วปู่
เพราะนั่นแหละ
ครับ
บอกให้มันซื้อหนักๆมันบ่เอา
อืม
บุญวาสนามันบ่มี
งวดนี้ให้ตัวนักตัวใดเนาะปู่ครับผม
เมื่อนี้หนักนะเมื่อนี้ ไปหนักดูอัน97กับ81
97กับ81เนาะ
เป็นตัวนัก
ย่าน3แต่3 3ตามนักค่า3เนี่ยเลข3มานะ36มันมีอยู่4หางแล้วกันเลข3มานะ
ครับผม
ครับผม
มันเลขสามแม่อาตมาให้ไปแค่63 36 63นั่นแหละ
ครับผม แม่นครับปู
แต่ว่าเลข มันมีสี่หางเลขล่างเนี่ยตัวนี้นะ
อืม
มันมี36กัน33 32อย่างนี้
ครับผม
38อีกตัวหนึ่งอยู่เนี่ยมันมีสี่หางอยู่เนี่ยเลย
อืม
หลักสามของ
ครับ แต่ว่าปูคัดออกมาตัว 6336
ของปูน แต่ว่าไป63
ครับ
ซื้อเพราะว่ามันเลขมันหลายตัวซื้อเพราะว่ามันเลขมันหลายตัวให้ไปคำนั้น
ครับผม
คำนั้นมันจะเข้าละละ
ครับ
แล้วที่เข้าบนเข้าล่างแค่นั้นล่ะ
แต่ปูคิดว่าถ้าติดสามนี่น่าจะมาทางล่างมันบอกครับปู
แม่นสามนี่คันมานะคันมันมานะสามเนี่ยมาล่าง
ถ้าสามมาคือมาล่าง
สามมาล่าง ลักสิบส่วนด้วย
หลักสิบด้วย
ลักสิบด้วยสามอ่ะถ้ามานะ
โอ้ ครับผมปู
ถ้าโบมา ถ้ามันโมมานี่ถ้ามันโมมามันสีมานี่97 96ทันทีเลยนี่
ครับผม
อืม
ของปูนี่ มันจริงไว้แล้วเรียบร้อยแต่ว่ามันปล่อยไปจังสันนี่มันเคยออกจังสันก็ปล่อยไปจังสัน
ครับ อ๋อแสดงว่าตัวที่
เพราะว่าเลขมันหลายโตมันที่ให้ไปหลายโตมัน
ครับ ครับ
ก็หลายคือว่าล่ะ
ครับ
หลายโตมันก็ย่อมถือแต่ว่าเลข หกหางมันก็ถือแล้วละ
ครับผม โอ้งวดนี้รุ่นบนรุ่นล่างเลยนี่ปูงวดนี้
นะ
งวดนี้รุ่นแตกบนแตกล่างเลยเหรอครับปูนี่เดี๋ยวเบิ่งนี่
แปดบนแปดล่าง
แตกครับ
แต่หมายถึงคือทั้งบนทั้งล่างนะปู
ครับ
แม่นบอก
ครับรุ่นถูกบนถูกล่างเลยครับเบิ่งตัวเลขชุดที่ปูให้มานี่ครับ
ครับ
เข้าบนเข้าล่าง
หล่นไปทางให้ดี
<laughs>
นี่แหละ
ครับ
ที่บอกให้ซื้อเลขเด้อตัวนี้ซื้อให้ได้เด้อ
ครับ
เลข ตัวท้ายหมุนสองเทียน ตัวเดียวเลยเด้อหาซื้อเด้อ
ครับ
538
อืม
สา
หาซื้อเลยนี่ตัวนี้นะ
หมุนสองครั้งเลขรางวัลสามตัวท้ายมันบอกปู
แมนสามตัวท้ายนี่
อ๋อ 538
หมุนสองครั้งหรือหมุนสามครั้งอ่ะ
ครับ
หมุนสองครับปู หมุนยางละสองนะ
นั่นละ
เลขท้ายครับเลขหน้าหมุนยางละสองเทีย
นั่นละหมุนยางละสองละ
ครับ
นี่แหละตัวท้ายนี่แหละ538เด้อ
ครับ ตรงๆเลยเปล่าครับปู
แล้วนี่ออกมาเลยก็โอ้ยเสียดายเลย เสียดายดิปฏิบัติ
ตัวใดก็เขียนน้อยๆ
538
เขียนน้อยๆไว้ให้นะ
งาน538
ถ้าเทียบพ่อเลขที่ได้ที่พ่อลอตเตอรี่ที่ได้ยิน
เลขท้าย 3 ตัว
538
538ครับ
538 3ตัว
อืม
ว่าไปเลยหางเดียว
ท้าย ครับผม
ครับ
ไปเฮ็ดไว้อยู่หาหางอยู่หรอวะ
ครับ
เลขหน้าเลขหลังเฮ็ดไว้อยู่หาหาง แต่ว่ามั่นใจอยู่538
ครับผม
อืม
เลขท้าย
ครับปูบัดนี้ปูครับ
นะ
ในส่วนเลข3ตัวนี้มีอยู่ทั้งหมด4หางเนาะก็มี
แมน
579 850 863แล้วก็861สี่หางนี่ปูเน้นหางไหนครับ
แมน แมน เน้น861เป็น86 861นี่หมุนเอา
ครับ
หมุนเอา 681
ครับ ครับผม
ก็ได้618ก็ได้
ครับผม
อืม
หมุนเอาตัวนี้นะ
ครับผม
168 186ก็ได้มันเลยเอาหมุนตัวนี้นะตัวนี้
ครับ
อืม
หมุนเอารถ
แล้วก็
แต่ว่าอย่าลืมหีบ12ของ14เด้อ
ครับผม
ครับผม
เขาให้มาอาจารย์ให้มา
ครับผม
อ๋อ เลขปริศนาเนาะ
มีปริศนาอาจารย์ให้มาเลยอาจารย์
ครับผม
ให้อาตมามา นี่12ของ14
ครับ
แต่ว่าตัวหนังสือมันเขียนปริศนาเลยตัวหนังสือตัวเฮียดนี่
ครับผม
มันมีปริศนาอยู่ นี่12ของ14ของ14งองูมันคือเลข8นี่
อืม
ข้องอ่ะข้องงองูคือเลข8นี่ แต่ว่าฮีดนี่ฮอนกฮูกมันว่าสระอี
ครับผม
แต่ว่าอัน ฮีด ต่อเต่าคือเลข3นี่แหละ ฮีด512ว่า312มันยังไงนี่แหละเพิ่นให้ปริศนามา
อื ม
เลขอาจารย์
เฮียด12นี่เป็นเลขหนึ่งธรรมดาเนี่ยครับเลขหนึ่งอาราบิกนี่บ่ครับ
นั่นละฮีด12คอง14คอง14นี่คองคอกล้วยออ่าง งองูนี่เขียนแปลกๆนะเขียนคล้ายๆ เลข8เนี่ยงองู
เขียนที่เลข8 เขียนจังไดเนาะ
อันนี้จงใจสิเฮ็ดจั่งซี้บ่นี่
แม่นๆต่อเต่า
โอ้
งองูเขียน
เหมือนเลข 3
งองูจังเลยบิดออก
อืม ต่อต้อน
น้อยเดียวนะ
ต่อต้อนเป็นเลขสาม
เขียนจังไดเนาะงองูบัดนี้เราต้องคือสีเลข8ปู งองูคือเลข 8
เอ้างองูเขียนคือเลข8นะงองูก็เขียนแบบมาเขียนบิดมาข้างหลังนี่นะบิดมาข้างหลังแล้วก็เขียนขึ้นจังซี่นะ
โอ้เขียน
บิดมาขวาแล้วก็ แง่ขึ้นนั่นสินะคือเลขแปด
บิดมาข้างหน้าก่อนเราก็อ้อมไปข้างหลังหน่อยนึงเราก็แง่ขึ้นมาปู
ได้สีหรือเปล่า
แม่น
ได้สีหรือเปล่า
เขียน
ไม่ใช่
หัวงองูลงมาแม่นบ่
ครับ
แล้วก็บิดมาขวาก่อนแล้วก็หักมากลับมาใส่จังซี่นะที่แง่ขึ้นจังซี่นะ
เขียนจังซี่ ลงมาจังซี่จังซี่
คล้ายๆเลขแปดนะ
ถอดหัวเลยลงมาจังซี่เกี่ยวลง
เพิ่นเขียนมาจังซั่นเด้
หัวอ๋อ
อาจารย์
หักมาขวากัน
นี่
ลงมา
อันนี้
ลากลงมาตรงๆ
เลขปลดหนี้เพิ่นว่า
นี่บ่
ปริศนาปลดหนี้เพิ่นว่าจังซั่นนี้
อ๋อ
เออเนี่ย
เขียนได้แล้วปูเขียนได้แล้ว
อืม
เขียนได้แล้วครับเขียนได้แล้วบัดนี้คือเลข8แล้วงองูนะ
นะ เขียนได้แล้วแม่นบอก
ครับ
ครับ
นี่12แต่ว่าตัวฮีดนี่ฮ้อนโหกสระอีแต่ว่าตัวต่อเต่ามันคือเลข3นี่เนี่ย
ที่เลขสาม
ครับ
มันบ่มีหัวคือมัน3มันฮีดนี่5
ไทยเนาะปูเนาะ
1 2บ่มี3 1 2บ่แต่ยังว่าอยู่เดือน
ครับแต
ฮีด่นี่มันก็5เนาะ
ครับ
ฮีด12ของ14เบิ่งให้ดีว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
อืม
นี่สิได้ปลดหนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ เอาบาทนี้ก็
โชว์ตัวเลขที่บาท
ครับส่วนเลขพิเศษปูก็ยังคือเก่าเนาะครับปูเนาะ
คือเก่าเลขพิเศษแต่ว่าอยู่12ของ14เนี่ยมันก็เข้าของ14นี่มันไปเข้ากับเลขพิเศษกูเด่น
ครับผม ครับผมแมนปู
ตัวนี้บ่เห็น
ฮีด12ข้อง14นี่เข้ากับเลขพิเศษปูเลย
12ของ14มันเข้ากับเลขกูนี่แหละแต่ว่าอัน
ครับผม
เลขอัน538อัน FC เบิ่งอยู่ FC ก็ซื้อเด้อ เดี๋ยวสิว่าบ่ได้
อ๋อสามตัวล่างเนาะปูเนาะก็คือสามตัวล่าง
3ตัวเลขท้าย3ตัวล่างนั่นแหละ3ตัวหมุน2ครั้งนั่นแหละ538เบิ่งให้ดี
ครับ
บอก FC ไปเมาหลายเลขนะ
FC บ่เมาดอกแอดมินนี่แหละครับเมาครับผม
เออ
แอดมินบุญเนี่ยด้วยแอดมินบุญนี่แหละที่เมาก่อนนะ
เมาเดี๋ยวนี้นี่ปู
เดี๋ยวเบิ่ง เห็นนางอัดคลิปตาปือๆอยู่เนาะ
ครับผม
น้องบุญเนาะ
กำลังเคลื่อนยี่นี่ว่ามันสิออกตัวไหนจะนี่คือน้ำเลขจะนี่นี่ปู
จะไปคิดน้ำมันหลาย
ครับผม
เออ
บุญเฮามีมันก็สิได้ดอก
ครับผม
ครับ
บุญเฮามีมันก็สิเข้าโป๊ะเลยดอก
ครับผม
ครับ เอามานี่ก็
ขนาดนั้น จับตาเบิ่งให้ดีเลขปูเนี่ย จับตาเบิ่งให้ดี
ครับ
เบิ่งไปเรื่อยๆ แล้วแต่มันเข้าแล้วงวดก่อนจังสิ ให้ FC เบอร์โทรเพราะนั้นนั่นมันเข้าเรื่องว่าก่อน ให้ FC เบอร์โทร โทรมาเอาพิเศษ
ครับผม
ให้มันเข้ากัน
เลขพิเศษ
ว่ามันบ่พลาดนะมันบ่เคยพลาดจักเทื่อเนาะ
จากปูเนาะ
ครับผม
ปีนึงบ่พลาดมันก็พลาดตั้งแต่เลขพี่น้องก็เลขเบิ้ลตอนเด้อเลขปูน่ะ
ครับผมครับ
ครับ
มันพลาดจะประมาณนั้นล่ะ
ถ้าเลขเบิ้ลกับเลขพี่น้องนี่มักจะพลาดมันบ่ปู ครับ
ว่าให้พลาดเลย
อืม
เลขเบิ้ลกับพี่น้องนี่ เพราะว่ามันบ่แม่นสูตรเลขเบิ้ล
ครับ
อืมนะถือว่าชัดเจนในส่วนเลขปูก็ได้เนาะ
ครับ
ฮะ
เอามานี่ก็ มีหยังพิเศษอีกบ่ครับปู
บ่มีพิเศษล่ะแต่ว่าก็มีเลขโยมมาให้คือกันโยมเขาฝัน
บ่
โยมเขาฝันน่ะเขามาให้คือกัน
ครับ
อ๋อ
เขาฝันในงวดที่แล้วก็แม่เขาจูงแขน แม่เขาตายไปแล้วล่ะแม่เขาจูงแขนไป บอกเลข83งวดที่แล้วงวดนี้ก็เอาอีกฝันอีกคือเจ้า
อืม
ฝันว่าอันแม่ จูงแขนเข้าไปในบ้านผู้ใดดอกบ่ฮู้ว่าซั่น แม่เข้าไปในบ้านผู้ใดดอกบ่ฮู้ว่าซั่นจูงเข้าไปแล้วไปเห็นเลขที่บ้าน เห็นเลขที่บ้านมีลาลูกเอาตัวนี้แหละงวดนี้ว่าซั่น
อืม
เพิ่นบอกแค่นั้นเพิ่นจะไป
ครับ
อันนี้ ที่นี่เพิ่น มาพ่ออันผู้อยู่ร้านค้าพอดี ผู้อยู่ร้านค้าพอดีผู้
ครับ
มันบอกอยู่84
ครับ
บ้านเลขที่ 84 บ้านเลขที่84เหรอครับปู
มันบอกว่า 84 84เป็นเจ้ามือ
อืม ครับผม
อันนั้น เจ้ามือไงเก่งกันนอนเจ้ามือน้อยนี่แหละ
เนี่ย
<laughs> งวดบางหันนะงวดก้อนน่ะนะ เก่งเป็นแถวเลยว่าเจ้ามือน้อยปั้นไปผู้ละ2 ล้าน 3 ล้านเนาะ
เออ
เจ้ามือน้อยนำเอาอ่ะ
ครับ
เอ้ยว่ะ วันนี้เขาก็ได้อีกแล้ววันนี้ก็ได้84ว่ากันเลยครับเบิ้งเบิ้งเด้อ
ครับผม ครับผม เดี๋ยวสิ
นะเบิ้งเบิ้งเอา
ครับ
เขาได้มาจังนั้น
ก็อยู่ในข้อง 14อยู่นี่แหละปู
เขาบอกให้ฟังจังนั้น นะ
อยู่ในข้อง14อยู่งองูมันคือเลข8เนาะ
แมน
งองูมันคือเลข8มันก็เป็น814มันว่าครับสับหางก็
แมน
เอาหนึ่งไปไว้ข้างหน้ามันก็เป็น84ทันทีแหละปู
แมนอะไรไง84
ครับ
เขามาก็จูงแขนลูกเขาไปเบิ้งนะเขาฝันนะ
ครับผม ครับ
เขาฝันแม่นเติบอยู่ดอกงวดวันหันเขาก็ได้พวกแม่นหน่อยๆเนาะ
ครับ
งวดนั้น83เนี่ยก็จูงแขนไปเบิ้งด้วยกันนี่แหละ
อืม
ครับ
งวดนี้ก็จูงแขนลูกไปเบิ้งด้วยกัน เห็นป้ายบ้านเลขที่บ้าน เขียนตัวแดงจริงๆวัน84ว่าตัวนี้แหละลูกว่าท่านงวดนี้นะว่าท่านเพิ่นว่า
ครับ โอ้ย แดงจึงครึ่งเลยจี
ครับผม
บอกลูกเพิ่นแล้วเพิ่นจะไปบัดนี้
อืม
เราเพิ่นจะไป
เออ
ในความฝันเพิ่นนะ
ครับปูครับ
ครับ
เพิ่นบอกมา
ครับ
ครับ
เพิ่นจะบอก แต่ปู่ผู้เดียวล่ะครับร้านค้าอยู่หั่นล่ะ
ครับผม
เพิ่นบ่ได้บอกผู้ใดดอก
ครับ
บอกแต่ปู่น่ะปู่ ไปพอดีเพิ่นก็ยกมือไหว้ปู่ก็เลยบอก
ครับผม
เพิ่นก็บ่ได้บอกตรงๆหรอกว่า บอกบ่ได้ดอกปู่ว่าซั่นหรอก เพิ่นว่าบอกบ่ได้ปู่ให้เบิ่งเอาว่าซั่นเพิ่นว่า
อ๋อ
ครับ
ครับ
ปู่ก็เลยเบิ่งว่าตัวใดว่าซั่นเนี่ยโอ้ผมตัวนี้ตัวนี้ว่าซั่นเนาะ
ครับ ครับปูเขียนไว้เนาะ อืม
ก็เลยบอก FC ต่อบอก FC ไปนำทาเข้ามา
ครับ
ครับ
โอ้ยขอบคุณปูหลายๆครับ
เดี๋ยวเขามักก็ นั่น
ขอบคุณปูหลาย
เอาไปจัดไปถ้าเขามักก็ได้
ๆครับ
ครับผม
เบิ่ง ให้จัดหลาย
ครับ
ครับ
การบุญเขามีมันก็สิได้ดอก
ครับผม
อ๋อถ้าเป็นมาอีดีก็คือเป็นจังบุญจังคุณให้ฝากตอน FC อยู่ดอกปูครับปู FC ก็โอ้ยหลายงวดมานี่ก็เจ็บกันหลายครับแอดมินนำล่ะครับปูนั่งอยู่นี่สองคนนี่ก็
มีหลายอยู่
อืม
แอดมินไหน แอดมินสาธุให้ลำลำเรื่อยๆนะ
ครับ
สาธุ
อย่าเลื่อนเบิ่งเอาเด้อปัญหา
ครับ
ครับปู
อันตัวนั้นก็เบิ่งเอา
ผม ครับผม
พอได้อยู่ดอกผู้ว่าน่ะ
ครับผม
ครับ
มันบ่ค่อยผ่านนะไอ้ผู้น่ะ
ครับ
บ่ค่อยได้ปล่อยนำเขาดอก
ครับผมปู
อ้าว เจริญพรนะสาธุสาธุมานี่จัดเต็มที่เลยเด้อ
ครับสาธุ ครับ
97เนี่ยจัดเต็มที่